ดวงจำปา เว
มื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายของการมาเที่ยวเมืองลาวเมืองอัตตปืออีกเทื่อหนึ่ง
ลาสม น นึกเห็นพันสอง
ก็จะเดินทางกลับ เฮามาจากทางมุกดาหาร
มองเห็น
สวรรณเขตลงมาปากเซมาอัตตปือขากลับก็สิกลับเป็นวงกลมมาทาง
หัวใจเฮานึกขึ้นได้ ใน กินเจ้า
ปากเซก็มา วังเตาหรือช่องเม็ก
เห็นสวนดอก
เขาพิบูลมังสาหารทางบ้านเฮาอุบลราชธานีจังหวัดประเทศไทยนี่ละ
บิดา ตั้งแต่ใด
ไปเที่ยวเมืองลาวต้องถือผ้าถุงผ้าหยังกันในเวลาเข้าห้องน้ำน้ำปลาน้ำหยังเพิ่นว่าต้องปลอดภัยไว้ก่อน
เจ้าสวยบรรเทาเฮา
อ่ะเส้นทางที่เฮาสิกลับมื้อนี้เป้าหมาย
ไว้สู่กา
จุดแรกจะต้องมาแวะชมเบิ่งอีกที่หนึ่งก็คือ
เจ้า ดวงจำปาคู่เคียงเฮามาแต่ยามน้อย
น้ำตกตาดฮังแขวง เอ่อสาละวันนะ มาเบิ่งซะก่อน มาชมความสวยความงามของน้ำตกตาดฮังเบิ่ง
กินเจ้าสำคัญ ติดพันหัวใจ เป็นนา
น้ำตกตาดฮังนี่ก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามอีกอันหนึ่งของเมืองลาวเขาลาวใต้
คา เสยส่องยามเหงาเฮาดม
สิมาทั้งปากเซ ทั้ง
โอ้จำปา
ตาดผาสวมมาตาดฮังก็ได้นะ
เมื่อดมกินเจ้าปานโลกโศ
น้ำตกตาดฮังนี่สิมีลักษณะพิเศษคือมันจะเป็นร่องน้ำมาสองร่องไหลอ้อมเกาะหน่อยๆอยู่กลางออกเป็นคนละสองข้าง
คิดยาก เจ้าเป็น
จึงมาโฮมกันเป็นน้ำตกใหญ่อีกเทื่อหนึ่ง
ที่งาม
เบิ่งแล้วงาม
วิไล
บ่ต้องปีนเขาสูงนั่งเบิ่งสบายๆบริเวณนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ
เจ้า
น้ำตกตาดเลาะนะ
พา
เฮาสามารถเบิ่งตาดฮังแล้วก็ย่างขึ้นไปตาดเลาะก็ได้
เยี่ยมนี้เออ
อันนั้นก็เป็นจุด ชมน้ำตกในบริเวณนี้
โอ้ดวงจำปา บุพาเมืองลาว งามดังเดือนดาว สาวลาวเพิ่งใจเกิดอยู่ภาย
บริเวณน้ำตกนี่ก็มี
ดิน
ร้านดื่มกินสบายๆสามารถกินข้าวเที่ยง
ได้
หรือพักผ่อนกินกาแฟพวกนี้ก็มีคือกันสบาย
บ้านเกิดเมืองนอน เฮียงจะเอาเจ้า เป็นเพื่อนหัวเหงาเท่าสิ้นเสีย เจ้า
คณะสวก็มาถ่ายรูปทิ้งถ่ายแล้ว
หัก
จุดสุดท้ายแล้วถ่ายไว้เป็นที่ระลึกแน่ว่าได้มาแล้วละเมืองลาวเพิ่นว่าคือสิบ่ได้มาอีก แต่จังไดก็สังเกตเบิ่งว่าบ้านเมืองป่าไม้เพิ่นก็ยังอุดมสมบูรณ์มีน้ำตกมีป่าเขียวชุ่มชื่นเขียวขจีนะเป็นธรรมชาติที่ยังสดใสสดสวยนะเป็นน่าออนซอนนำเพิ่น อยู่บริเวณจุดนี้เฮาสิสังเกตว่าเฮาสามารถเบิ่งน้ำตกที่ว่ามาจากสองร่องน้ำร่องหนึ่งไหลไปทางขวา อีกร่องหนึ่งไหลมาทางซ้ายมีเกาะน้อยๆอยู่ตรงกลาง ส่วนข้างๆเพิ่นก็เขียนว่าตาดเลาะเหมือนเป็นทางขึ้นไปตาดเลาะอีกอยู่ด้านข้างกันย่างต่อไปอีกบ่ไกลปานใดดอกจักกิโลสองกิโลนี่ละ ก็สิฮอดตาดเลาะ
นาทีลิ้นลงจากฟ้า แบ่งพระสุธาเป็นซ้ายและขวา สองฝั่ง หากน้ำกั้นขวางก็บ่ซ้ำกัน แต่ความสัมพันธ์ ของเรามันคงเรื่อยไป
ไก่เพิ่นก็เว้าให้เฮาฟังว่าน้ำตกตาดฮังก็สิได้รับน้ำมาจากตาดเลาะอีกเทื่อหนึ่ง ซึ่งสายน้ำหรือเส้นทางน้ำนี่สิได้รับน้ำมาจากเขื่อนเซเซ็ต เวลากลางคืนแฮ่งน้ำสิไหล เขาสิปล่อยน้ำเฮ็ดผลิตกระแสไฟฟ้าจากเขื่อนเซเซ็ตเพิ่นว่าจั่งซั้น ส่วนกลางเว็นอาจสิน้ำน้อยแหน่
ฝากฝังสวงใน เหมือนใจ เดียวกัน ทั้งสองฝั่ง กั้นกลางด้วยสายน้ำ
อันนี้ก็คือความสวยงามของน้ำตกตาดฮังแขวงสาละวัน สปป.ลาวเพิ่น
ต่างกัน ชาติลาวและไทยก่อนนั้นเคยได้ สัมพันธ์ ร่วมสายโลหิตเดียวกันเพียงน้ำเท่านั้นมากันแบ่งกัน
ชื่นชมน้ำตกตาดฮังเวลาอันพอสมควรบ่ายๆแหน่ย่านมันค่ำเพราะว่าผู้เฮ็ดเวียกเขาสิหนีก่อนก็เลยต้องกลับมายังด่าน อ่าก็มาบริเวณตลาดเมืองปากเซหาซื้อข้าวซื้อของซื้อของฝากกันซะก่อนมาแวะเยี่ยมชมอีกจุดหนึ่งอ่าแล้วจังออกมา แถวๆต่อเขตมาหานดาวเฮืองเพิ่นว่ามาซื้อดิวตี้ฟรีก็มีของฝากอีกจุดหนึ่งต่อไปก็แล้วแต่ไผมักบ่อนใด อันนี้เวลาสิกลับบ้านก็ต้องเลือกเอาแต่เพิ่นก็มีข้อคิดข้อบอกอยู่ว่าอย่าเอาไปหลายเด้อเด้อว่าซั่นเขาสิไปมีผู้เอาไปนำข้างทางได้ว่าซั่น อ่าฮอดบ้านเฮาแล้วขาเข้าขาออกย่างลอดอุโมงค์ ไปสู่ด่านช่องเม็กเฮาละบัดนี้ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยเพิ่นว่าก็อ้าว ขอขอบบุญขอบคุณผู้มาเที่ยวนำกันขอขอบใจหลายๆเด้อ บัดนี้ก็เลยเอารูปเล็กๆน้อยๆโฮมกันเอามาเบิ่งว่าเฮาไปเที่ยวนี้มีผู้ใดแหน่อาจสิบ่ครบก็ได้แต่พยายามใส่รายชื่อสมาชิกที่ไปเที่ยวสี่สิบกว่าคนเป็นไผมีไผแหน่กับ แจ้งรายชื่อไว้ตามนี้ละอ่านเบิ่งเอา รายการซอกหาพาเที่ยว เที่ยวเมืองลาวลาวใต้ ซึ่งเขาก็เคยมาดูอยู่ดอกมาเที่ยวนี่กับพุ่นละอ้อมไปมุกดาหารสะหวันนะเขตซะก่อนจังแลนเลาะแม่น้ำคองลงมาฮอดปากเซ จังขึ้นไปปากซองไปอัตตปือ นะแล้วก็กลับมาเมืองปากเซบัดยังเข้าด่านทั้งวังเตาช่องเม็ก อ่าพิบูลมังสาหารเป็นวงกลมอ่ามาเที่ยวนี่ก็ได้ม่วนซื่นสนุกสนานพอสมควร ก็ขอได้รับขอบคุณเด้อจากจอลอค่อย หรือเจสไตล์อ้ายเจริญ มาในเวอร์ชัน ภาคลาวให้เสียงเป็นภาษาลาว สำบายดี